มา
เฮ็ดเพิ่นบักแดงนี่เฮ็ดจะหาอบบ่
เด้นี่ ได้แล้วตัวนึงนี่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  สบายดีสบายดี
อ่ะสบายดี
สี่พันแก้วเออ
สิเริ่มมีข้าวบ่ มาปั้นไหม หิวข้าวเลย ทุกคนเอ้ยลืมข้าวลืมกินข้าวเสา ในนี้แหละเหี่ยวสมัยตะเก้านะ เหี่ยวสมัยบูฮานนะ เขาสิเฟสนั่นนี้แหละย่าม อ่ะ สบายดีทุกคน วันนี้ นายพรานเองก็ สละเวลา หลงว่างๆประมาณย่ามกลางเว้นนี่ว่างกะเยอะผ้าเดียวไปหากินหาอยู่ทุกคน ไปกันเป็นทีมงานตาพานใหญ่เพิ่นไปก้อนไปท่าอยู่ไหเพิ่นพอแล้วทุกคนเลย นายพรานกำลังไปน้ำหลังนี่ก็สายและประมาณสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงทุกคน นายพรานเองก็สอบเสร็จแล้วเวก็สอบจะได้อ้อ เขาก็เมยท่าแล้วอยู่พุ่นนะเขาไปท่าทีมงานน่าจะประมาณสี่ห้าคนบ่ และนายพรานเองก็ไปน้ำหลังพอดีพบรถเขาเจ้า ทีมงานนี่แหละสิไปบ่อนเดียวนี่แหละทุกคนนะพบรถก็เลยขึ้นรถไปน้ำเขา บ่มีรถทุกคนในรถอัน ลูกสาวญาติไปเฮาโรงเรียนเลยแต่ก้าวยางเอามายางมาไปเห็นรถถ่ายมากเลยขึ้นรถถ่ายไปน้ำเขา ไปแถวดงแคมบ้านนี่ บ่ได้อ้อด่านช่วงนี้นะเหวนี้ บ่ได้ยามได้อาทิตย์ปลายแล้วทุกคนเลยเจ้าว่าแมงหุ่นแมงวันแตะวุ่นแล้วก็มีจักแล้ว รถเขาจอดอยู่นี่นะฮอดเลยทุกคนเลย เขาน่าจะเฮาก่อนแล้วอันเด้ย่างอยู่มานะ ถ้าได้ไปขันมาย่างนะมาเขาละวันบางหน้าดำหมดนี่นะ เออบูแล้ว
โอ้ยแน่ อยู่ก็ไม่บอกตอนนั้น จับเดียวก็ไม่ได้อ่านเดี๋ยวแล้วใคร
โอ้ ไปแล้วบ่ <laughs> บ่มีการตอบรับ มึกหน้าดำ หน้าดำ ใช้ผลงานว่านี่มากินดู ได้ ทากันบ่เดี๋ยวนี้ยังบ่ครบบ่
ตาแล้วโอ้โห
อ๋อ
มา
เฮ็ดเพิ่นบักแดงนี่เฮ็ดจะหาอบบ่
เด้นี่ ได้แล้วตัวนึงนี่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  สบายดีสบายดี
อ่ะสบายดี
สี่พันแก้วเออ
การแห้งอะไรจน
การแห้งวะ
พี่เลือก็ลืมพี่เลือก็ลืม บ่ได้กินข้าวน้ำหมูเนาะเฮาซิ ลืมเอาข้าวแล้วการฟ้าวเฮ้ย
บอกว่าเดิน บ่ได้กินข้าวบ่ได้กินเลยได้กินอยู่ดอก
คนมาครบซ้ำนี้แล้วพาได้ไปบ่มันนี้
ไปแล้วเนี่ยมาแล้วไปแล้วมัน
อืม สอง สี่ สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคน
มันแดงติดจักแล้ว
แปดคนมาสองโตสามโต ปะได้เลิกได้ทุกคนในบัดนี้กะ เราตบแตะกันละ ผ่านมื้อนี้บ่ได้เฮาดอนนะไปลัดทุกคนนะ หมูนะอยู่ดงข้างทางนี้คือว่า เดี๋ยวนี้นะ ปั่นกันอยู่ ผู้หนึ่งอยู่หัน อีสองคนไปอยู่ผู้ปรับหมูอ้อวิทย์ละ อีสองคนอยู่ปุ๊และอีสองคนอยู่ทางเส้นปุ๊เส้นทางลง ในผ่านนะลงมาอยู่หลุมนี้ ส่วนมันอันนี้บอกมันเฮานะ มันเฮานะจะเฮาด้านทางเตอร์พวกมันเฮานะ ผ่านแก้วเพิ่นไปเฮาโดนนะทุกคนเลย พามาเฮาโดนเฮ้เอาแม่มานะบักหน้าดำนะ นี่ไปบักหน้าดำ หาบอลอยู่ก่อนน่าจะแถวนี้แหละทุกคนเลย เป็นดงเป็นโซงเป็นอะไรนะ กลับลงมาเบิ่งทางนี้ดู มีบอลเป็นแต่อยู่บ่ ในผ่านผู้เดียวมาทั้งพีนะทุกคนคนน้อยทุกคนเลย คนมีลาย น่าจะแถวนี้แหละเป็นตะยูได้ คนแปดคนทั้งหมดนะแปดคนกะเฮาดอนสองคนก็ยังเหลือหกคน เดี๋ยวนี้ไทยดอนเขาเฮาเลยทุกคนเลย จุบจุบอยู่อยู่เติบ มันเฮากินโซนมั่นเขาอยู่นี่อยู่ฟ้าดงตัวนี้ไป มาเฮาไปลงกิน สามสี่บาทเลย เฮาไก่บ่ เสียงไก่บินปุ๊บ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  เอ้าเบิ่งหน้าดำปะโลพี่เลย มาทะลุแล้วดงนี้บ่อยู่ทุกคนบ่เห็นหมู่บ่มีซ้ำมันไปอยู่ซิเลย มันไปอยู่ซิเลยเด้คืนนี้ฝนตกแห้งทุกคนได้แห้งจนลึบห้อยหมดเลยมันเดี๋ยวนี้คือเฮาบ่เห็นห้อยไม้ ห้อยที่เขาเห็นว่านี้นะมันลึบแล้ว อันนี้นี่คือเฮาดอนเฮาฟางแต่ซื่อได้ บ่เห็นห้อยได้ เฮาบ่รู้จักเลยว่าหมูมันไปจุดเลิกกันแท้นะ ฝนลึบห้อยคืนนี้แล้วนะยังบ่เห็นห้อยไม้ ออกมาพี่โลด ไทดอนก็มาฮอดพี่แล้วคือมาแล้ว เป็นเส้นทางแล้วได้ทุกคนเลย บ่นั้นน่ะมาทะลุทะลวงหมดแล้วก็เลย ไทดอนเขานะย้ายมาเฮาที่เตอนี้มาเฮาดงอันนี้ ว่าสิลงมาลัดทางแถวทางนี้นี่ทุกคนเลย ทางนั้นนะย่ามันบ่อยู่ พอดีมานี่ มาเห็นเหวเขาเจ้านะ เหวชาวบ้านเหวเฟสทุกคนเลย ในนี้แหละเหวสมัยตะเก้านะ เหวสมัยบูฮานนะ เขาสิเฟสแนวนี้แหละย่ามแล้วเข้าแล้วนำนะเขา ดำไห้ดำหน้าแล้วนะ เขาสิออกไปหาเฟสเหวคนตะเก้านะ จนยึกยึกคูอันนั้นผู้ใดทุกคนจนยึกคูเฮิรนผู้ใดไปหาเฟสเหวนะอ้อดานแล้วก็ ไปหาเฟสเหวแต่เดี๋ยวนี้นะ สมัยมันเปลี่ยนไปทุกคน คนบ่ค่อยเฟสเหวกันและเขาย่าเฟสเลย มัน คือเว้าเลยทุกคนเลยสมัยมันเปลี่ยนเขาขี้ขานเฟส เหวเฟสนี่เฟสไปนั่นนี่นะยาวไปปุ้น เฟสยาวไป บ่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้นะเพิ่นก็มักง่ายทุกคนเลย บ่ค่อยเฟสเลย จักสิเลิกเอาเฮิมมาลัดว่าแถวนี้บ่ หรือว่าเตอผู้อีเดี๋ยวสิลงไปเบิ่งดูเตอผู้อีเสียงเขาเจ้าเอวก็สงัดอิงติ้งเดี๋ยวนี้บ่ได้ยินเพราะว่ามันไกลทุกคนเลยไกลอีหลีเดี๋ยวนี้นะ ในผ่านนี่ข้าวสุกก็บ่ได้เอามาการแห้งทุกคน การอีหลีรอ แต่มาแล้วก็ลืมข้าวสุกข้าวเช้าก็ยังบ่ทันได้กินเลยเดี๋ยวนี้ใน จักโมงแล้วนี่ สิบสองโมงห้าสิบเก้านาที เยอะเข้าแล้วทุกคนเยอะหายเยอะหายลืมพอพูด เจอนี่ของว่านะ เจ็ดกระเพาะสิเบิ่งเอานี่ เอ้า เอ้วพี่โล ผ่านไปหึงเติบแล้ว เสียงหมาก็ยังมีสมอยอยู่ทุกคน แนวใดปะ เด้อหมูมันหนีแล้วบ่ คนขโนพิลึกพูดน้ำเมื่อซื่นนี่กับเมื่อวาน เขาขโน พิลึกพูด นะตาพันใหญ่ผู้นี้ก็อยู่นี่ เลอะ <laughs> หนังห้างหรือว่าเลอะหรือว่านอน อาโกย เขาเอิ้นอยู่พุ่นเสียงมาเด้อมาเด้อหนึ่งใดพี่เด้อพี่เด้อหนึ่งใด
เสียงจะล่าเบิ่งนะ
แม่นเอิ้นแต่เฮากลับนะ ฮะ
นะ
พี่พี่เด้อใด
ไปไปมันเขาเลย
ปะสิเริ่มมีข้าวบ่
มีอยู่
มาปั้นนี่โอ้หิวข้าวเลย ทุกคนเอ้ยลืมข้าวลืมกินข้าวเสา
เยอะ เดี๋ยวกินข้าวเช้าเลย
การแห้งจนบ่ได้กินข้าวเช้าจนลืมเขากินข้าวเช้าทุกคนปั้นกินก็คำหนึ่งยันเจ็บกระเพาะทุกคนนะ อ่าได้ได้แห้งได้นะ ได้เลยนะกินเท่า <laughs> ได้นกของเซลท่านบินไปบินมานกอันอื่น แล้วก็มีมะเข็นโค้งผมพลอยไปแดงชิลาเป็นโจร
ผมมาแข่งโค้งแล้วบ่บ่จะหยางเลยพูดเรื่องเงินเชียงก็ของวัวว่าแล้วก็เอาเอาเอาอีกแล้วแหละ
พอ พอ พออุ่นของอืมอืม ไปไปทำเขาฮะ
ไปมันมีเสียงกับฮอเลยก็คือว่าเห็นมันน้องห้างโกมาแข่งโค้งกันนะ
มัน นกหุ้มอยู่แถวนั้นสุดท้ายมีอีกกหนึ่งอยู่แถว อย่างหลายอยู่ อีกกหนึ่ง
อยู่ข้างหายเขานะ
อืม
นกหลงนกมันหลายเจ้าก็ปั๊มอยู่มาตอนมาจังบีนี่นี่นะ นี่คือมีกมาไหมยังวะ
อืม ไปหาสมทบเขาก่อนทุกคน มาพีเดอร์มาพีเดอร์ แล้วเขาเอิญเผื่อเขาได้อันกินบ่ แห้งเยอะเข้าอยู่นี่ ไปได้ ได้ตำโทหรือว่าตำมะฮุกหมดเลยนะแล้ว <laughs> ยามโทสามโทหายได้ยามนี้ ซัวคักลืมหดเข้า การทุกคนการแห้ง โอ้ยเขาพากันมาหมดแล้วนี่นะ แต่ไล่แต่ลาดอยู่แต่ผู้ผู้เดียว เขามาฮอดเทงแล้วนะมันนี้นะ แมนอะไร เนี่ยเลย ก็ เนี่ยเริ่มเนี่ยเริ่มมีมีแววเลยบ่
นั่นมันที่โหนั่นมัน
บ่ บ่มีแววเลย
เจ้าจะคือนกว่าไหมแถวนั้นนะ
ไปเฉยเลยเนาะ เอาเลย บ่แล้วบ่ได้เอาเลยแล้วเฮาเยอะอยู่นี่นะ อ่ะกินข้าวกับพี่เด้อ
เพราะว่าเยอะนกยิงพูดมันเนี่ยนะ
ชิ้นหมูบ่ ชิ้นหมูบ่ อ่าได้เหลืองแล้ว
เอาชิ้นหมูมา
มาเช้าพักปั้นทุนกินข้าวเมื่อกี้นี้ ทีมงานเฮา เห็นห้อยฟ้านห้ามทางหลังฝนมื้อเช้านี่ทุกคนเลย บัดนี้นี่สิพาเดี๋ยวโห่ฟ้านต่อเอ๊ะนะดงตัวนี้ ดงติดกับไหนี่แหละ ดงตัวหน้านี่รถนะฟ้าไหนะ เขาย้างไปก่อนเลย เดี๋ยวนี้มันห้ามเฮานะ เฮาเนื้อดงอันนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปลาดอยู่ทางโดนปีเฮาสายเฮานี่นะ
บ่นะเฮาลัดนี่โลด
สิเลย
เขาลัดทางเฮาให้รอดโดดโรกระเต้เฮาป้าแต่มันเคยห้ามนะ
เออเดี๋ยวฮันเลยเฮาสิลาดนะ
เดี๋ยวไปไว้
บ่มันห้ามปีแล้วนี่นะโอเคโอเคเออนะห้อย ห้อยรถไทย
ลัดเด้อลัดเด้อ
เขาเฮาโดนแล้วได้ทุกคนเลย เฮาโดนแล้วเขานะ เดี๋ยวมาอยู่แถวนี้แหละ ผ่าน อยู่แถวนี้แหละ แต่โดนเขาเฮา มาเฮาไปแล้ววะ ไก่ป่าทุกคน เป็นปันไก่ป่ากำลังจะห้ามทาง โอ้ยได้ จะทิ้งหมด เป็น ปัน ไทโดนเขายกเลิกแล้วทุกคน เนื้อเลิกอ่ะ ฟานเฮาดงหอมๆอยู่เขา เฮาไปมีท่านได้โทรสามเขาคือยกเลิกก็ เป็นเลิก มามีเฮ็ด ฮะ เป็นเลิก น้ำห้อยบ่ได้บ่ ยุบเฮาบ่ได้ทุกคนคนเฮาบ่ได้เขาก็เลยถอย แล้วซาด สรุปแล้วทำเฮานี่มื้อนี้นี่บ่ได้ไปเลยเลย เฮามองเลิกกับสมอยวับทุกคนเลย มันออกมากลางทางนี่ฟ้านนี้นะนะกลับมาห้อยมัน มันออกมาตอนฝนเอิ้นนี่สามแจงนี่เนาะ ฝนเอิ้นน่ะแจงแล้วบ่
โอ้ยแต่แต่แปดเก้าโมงสิบโมงสิบโมง
อืม ฟ้านยังนอนนอนอยู่เด้อเนอนี่ฟ้านนี่
บดได้มาโถมาแล้วถึงยามมันลงนอนให้แต่เดือด
ลงพุนบ่
หมาสอนมือเลย
อืม อ่ะมาดิทุกคนเลย บ่ได้มานไปเลยจักดีเด้กลับก่อน บ่ได้แต่พานใหญ่ก็เพิ่นว่าว่าสิไปยามแหวมื้อนี้นะ คันได้ก็โทรหาเดียวเด้อ <laughs> สิมาแก้ม <laughs>
อย่ามันพื้นนะ
เออ
โทรหามันทุกคนแล้ว
เออ อ่ะทุกคนคลิปนี้ก็สิได้ฝากไว้เท่านี้ก่อนไว้พอกันใหม่วิดีโอนะ
แต่เมื่อหาพนังเนาะคือยังละมาที่ถูกเลย
บ๊ายบาย
<laughs>